ป่านี้เป็นสวนสัตว์ด้วยนะคะ สวนสัตว์เล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นสวนสัตว์ข้างหน้าเป็นกรงของกวางนะคะ กรงใหญ่มากเลยค่ะ เหมือนคล้ายๆสวนสัตว์เปิดบ้านเรา สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย แต่เล็กกว่ามากนะคะ จะมีสัตว์ไม่กี่ชนิดนะคะ เราจะเดินขึ้นไปตรงนี้กันนะคะ ไปกันค่ะ ยองนะคะ ว้าว ใหญ่มากๆ ใช่ค่ะ แชมปิยอง ใหญ่สุดๆเลย จะเอาไป มีดอกเดียวเหรอ นี่ค่ะ แชมปิยองนะ ดอกใหญ่มากเลย เดินมาถึงตรงนี้นะ เจออันนี้ค่ะ เห็ดน้ำนมค่ะ สวยมากเลยนะคะ เห็ดน้ำนมดำค่ะ ดู ดอกใหญ่มาก นี่ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ขาสีดำต้องชิดโคนแบบนี้นะคะ มันมีคู่แฝดนะคะ เป็นเห็ดที่อร่อยค่ะ ไปดูกันอีกนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีอีก เดินมาลึกเลยนะคะวันนี้ ดูเงียบค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ ดูค่ะ เจอเห็ดนะ อร่อยนะคะ เห็ดนี้ เจอหลายดอกเลยค่ะนี่ อีก นู่นอีกนะคะ นู่นอีกค่ะ ว้าว สวยเลย หลายดอกเลย นี่ค่ะ เก็บนะ มันเป็นเห็ดที่อร่อยนะคะ ดูลักษณะมัน จะต้องขาสีดำชิดโคนเลยนะคะ ปีนี้ยังไม่เจอคู่แฝดเลยค่ะ เดี๋ยวเจอคู่แฝดแล้วจะเอาให้ดูนะ สีเขาสวยมากเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ นู่นอีกดอกนึงค่ะ นี่ค่ะดอกเล็ก เหลือแต่หัว อันนี้ ทำไมถึงเรียกเห็ดน้ำนมดำ เวลาแบบตรงเนี้ยกลีบมันจะมียางออกมานะคะ เป็นเหมือนน้ำนมสีดำสีขาวๆค่ะ นี่เห็นปะ มันมีน้ำนมออกมา ก็เลยเรียกเห็ดน้ำนม แล้วก็นี่ค่ะ สีมันดำค่ะ ดูค่ะ เดินมาเจอไอ้นี่อีกแล้วนะคะ เห็ดน้ำนมดำค่ะ สวยมากๆ รู้สึกข้างหน้าจะเจอเห็ด ผึ้งแม่มดใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ ผึ้งแม่มดค่ะ ขาเป็นตะข่ายนะคะนี้ มุดเข้ามาก็เจอเลยค่ะ ดอกแรก เห็ดผึ้งแม่มดขาตะข่ายนะคะ กินได้นะคะ แต่ห้ามกินร่วมกับแอลกอฮอล์ค่ะ เห็ดจะเป็นพิษนะคะ เจอเห็ดไข่มุกหนึ่งดอกนะคะ นี่ค่ะ เห็ดไข่มุกเขาจะออกสีชมพูหน่อยๆนะคะ ที่ขามันหัวจะมีหลายสีนะคะ แต่ว่าถ้าคนเก็บเห็ดไม่เก่งนี่อย่าเก็บนะคะ มันอันตรายอยู่ค่ะ ขาก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้ไม่มีฐานนะ จะมีลิงเห็นไหมคะ มี วงแหวนค่ะ จุดข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันมีหลายสีนะคะ บางอันก็ออกหัวสีน้ำตาลเลย สีชมพูก็มีนะคะ แล้วแต่ว่ามันขึ้นตรงไหนเนาะ ดูค่ะ เจอแล้วนะคะ เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ สวยมากนู่นอีกนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ ใช่ค่ะ ปิดรูหน่อย ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง โดนทากกินเยอะเลย โอ้ยตายแล้ว เราจะเก็บ โอ้โห ดอก สวยมาก เนี่ย เห็ดไข่มุกนะคะ สีจะสวยเลยค่ะ ออกชมพูชมพู อะไรแวบๆอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ นี่ สวยเลยนะคะ เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ สีสวยมาก อีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้ก็สวยค่ะ เดินได้ไกลเหมือนกัน ตัวนี้เราเจอ เห็ดดินหรือว่าเห็ดหน้าแหล่นะ Frauentäubling มันดูง่ายนะคะเนี่ย อันนี้ข้างล่างคือ อันนี้เป็นพันธุ์นี้ชนิดเดียวนะคะ ที่ข้างล่างสามารถทำแบบนี้ได้โดยไม่หลุดค่ะ กรีดมันได้นะ Frauentäubling ค่ะ อร่อยมากนะคะ เห็ดตัวเนี้ย เห็ดดินหรือว่าเห็ดหน้าแหล่ที่คนไทยเรียกนะ ดูค่ะ ต้องปีนนะ กำลังจะลงไปข้างล่างค่ะ บรรยากาศป่านะ ป่านี้เป็นสวนสัตว์ด้วยนะ แต่ปกติก็มีเห็ดเยอะอยู่ค่ะ ก็จะลงไปถนนข้างล่างนู่นนะ ไปกันค่ะ เดินมาคนเดียวเลยนะคะวันนี้ สองข้างทางก็จะเป็นป่าหมดเลยค่ะ กำลังจะเดินกลับออกไปนะคะ